สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน วันนี้พบกับครูเก๋นะคะ เราจะมาเรียนกันเรื่องอาชีพในฝันของคุณหนูๆ คุณครูเชื่อว่าลูกๆของคุณครูทุกคนจะต้องมีอาชีพในฝันใช่ไหมคะ ไหน โตขึ้นใครอยากเป็นอะไรบ้างนะ ติ๊กตอกติ๊กตอก ไหนใครอยากเป็นคุณหมอบ้าง มีไหมเอ่ย หรือว่าใครอยากเป็นพยาบาล หรือจะเป็นทหารดีนะ คุณครูเชื่อว่าทุกคนนะคะ ลูกๆทุกคนจะต้องมีอาชีพในฝันของตัวเองนะคะ วันนี้ครูเก๋ก็เลยจะเอาอาชีพในฝันเนี่ยของเด็กๆมาให้ดูเป็นตัวอย่างว่าโตขึ้นเนี่ยใครอยากจะเป็นอะไรอาชีพแรกนะคะ อาชีพแรกเห็นไหมคะ อาชีพอะไรเอ่ยนี่อาชีพนี้นะคะ อาชีพคุณหมอนะคะ เป็นอาชีพที่มีความสำคัญมาก โดยเฉพาะตอนนี้ อาชีพคุณหมอมีความสำคัญมาก และเป็นอาชีพที่เสียสละมาก เพราะว่าเด็กๆก็ต้องรู้ว่าตอนนี้มีโรคกำลังระบาด คือโรคอะไรคะ รู้ไหม โรคอะไรคะ โรคโควิดนะคะกำลังระบาด คุณหมอเนี่ยต้องเสียสละเวลามากขึ้น เพื่อที่จะต้องดูแลผู้ป่วยนะคะนี่อดหลับอดนอนเพื่อมาดูแลรักษาและก็เสี่ยงอันตราย เป็นอาชีพที่มีความเสียสละมาก แล้วก็เป็นอาชีพที่น่าภาคภูมิใจอีกอาชีพหนึ่งเลย ไหนเด็กๆคิดไว้นะว่าโตขึ้นใครอยากจะเป็นคุณหมอ ใครอยากเป็นคุณหมอนะคะ ก็ต้องตั้งใจเรียนตั้งแต่วันนี้เลย อาชีพต่อไป นี่เลย อาชีพที่อยู่เคียงข้าง คุณหมออยู่ในโรงพยาบาล คอยช่วยเหลือคุณหมอ คอยฉีดยาให้เรา นั่นก็คืออาชีพอะไรคะ อาชีพนางพยาบาล เห็นไหมคะ อาชีพนาง พยาบาลก็เป็นอาชีพที่เสียสละ อีกอาชีพหนึ่งเลยนะคะ เป็นอาชีพที่ต้องอุทิศแรงกายแรงใจเพื่อช่วยเหลือคนไข้นะคะ ถ้าใครอยากเป็นนางพยาบาลนะคะ ก็ต้องตั้งใจเรียนเหมือนกันเลย ต้องตั้งใจเรียนนะคะ อาชีพต่อมานี่อาชีพนี้เลยที่คุณครูก็อยากเป็นมาตั้งแต่เด็กแล้วโตขึ้นก็เป็นจนได้นะคะ อาชีพนี้ก็เป็นอาชีพที่มีประโยชน์มากนะคะ เป็นอาชีพที่ สอนหนังสือเรานะคะเหมือนคุณครูเป็นคุณครูนี่แหละสอนหนังสือให้ความรู้อบรมสั่งสอนนักเรียนตั้งแต่ตัวน้อยๆตั้งแต่ชั้นอนุบาลจนเรื่อยไปจนนักเรียนโตมีงานทำเลยนะคะก็ต้องนี่เลยอาชีพนี้เลยคุณครู คุณครูเชื่อว่าต้องมีเด็กๆของคุณครูทั้งผู้หญิงผู้ชายเนี่ยอยากโตขึ้นแล้วก็อยากเป็นคุณครูเหมือนกันเพราะฉะนั้นถ้าเราอยากเป็นคุณครูเราก็ต้องตั้งใจเรียนนะคะตั้งใจเรียนเหมือนกัน อาชีพต่อไป อาชีพอะไรนะ นี่นักเรียนอาจจะยังไม่ค่อยเคยเห็นนะคะลูกๆอาจจะไม่ค่อยเคยเห็นอาจจะงงว่า อาชีพอะไรนะคุณครูเก๋ อันนี้เรียกว่าอาชีพผู้พิพากษา ผู้พิพากษาคืออะไรนะ ผู้พิพากษาก็คือผู้ที่ตัดสินความถูกต้องให้ประชาชนนักเรียนเคยเห็นไหมมีคนทำผิดบางคนอาจไปทำร้ายผู้อื่น นะคะบางคนอาจไปขโมยของผู้อื่นเนี่ยแหละค่ะท่านผู้พิพากษาเนี่ยก็จะคอยตัดสินว่าผิดนะ คุณทำผิดนะคุณต้องรับโทษนะคะเป็นผู้ที่ดำรงความยุติธรรมนะคะนี่คือผู้พิพากษามีใครอยากเป็นผู้พิพากษานะไหมนะ อุ๊ยนี่อาชีพอะไรเอ่ย นักเรียนต้องรู้จักดีนะคะอาชีพตำรวจนะคะเราจะเคยเห็นบ่อยมากและเห็นเป็นประจำเพราะว่าอย่างโรงเรียนของเราก็ตั้งอยู่ใกล้ๆกับโรงพักเช้ามานักเรียนมาโรงเรียนนักเรียนมองไปทางขวามือเราก็จะเห็นโรงพักเห็นคุณตำรวจนะคะ คุณตำรวจมีหน้าที่อะไรนะคุณตำรวจก็มีหน้าที่ดูแลประชาชนนะคะคอยขจัดทุกข์บำรุงสุขดูแลเราเป็นอย่างดีเลยนะคะอาชีพนี้ก็มีความเสียสละเหมือนกันนะคะ เป็นอาชีพที่คุณครูคิดว่าคุณหนูๆโดยเฉพาะผู้ชายก็โตขึ้นก็อยากเป็นตำรวจเหมือนกัน ต่อไปเรามาดูอาชีพต่อไปซิว่าคุณครูจะเอาอาชีพอะไรมาให้ดู ว้าวนี่เลยอาชีพอะไรคะลูกๆอาชีพทหารเป็นอาชีพที่เสียสละมากอีกอาชีพหนึ่งต้องคอยดูแลรักษาประเทศเราเลยไม่ให้ใครบุกรุกประเทศไทย ยิ่งสมัยก่อนนะคะก่อนที่เราจะเกิดก่อนที่คุณพ่อคุณแม่ของเราจะเกิดเนี่ยจะมีทหารกล้าที่คอยปกป้องประเทศของเราไม่ให้ข้าศึกมาลุกลานตั้งแต่สมัยบางระจันเลยไม่เชื่อนักเรียนลองไปถามคุณพ่อคุณแม่นะคะสมัยก่อนทหารเราพอมาสมัยนี้ทหารเราก็ยัง มีบทบาทสำคัญยังป้องกันประเทศชาติเหมือนเดิม โดยเฉพาะทางด้านชายแดนภาคใต้ของเรา ซึ่งต้องใช้ท่านทหารกล้าทั้งหลายนะคะ คอยดูแลอยู่นะคะใครอยากเป็นทหารนะคะ ให้ตั้งใจเรียนตั้งแต่วันนี้เลย รับรองโตขึ้นได้เป็นแน่ๆเลย อุ๊ย อาชีพต่อไป นี่เลย อาชีพที่ได้บินเหมือนนกเลย อาชีพนักบิน ขับเครื่องบินขึ้นไปบนอากาศ สูงๆเลย เป็นอาชีพที่ ท้าทายแล้วก็ คุณครูคิดว่าลูกๆก็อยากเป็นหลายคนเนาะเพราะว่าคุณครูเห็นเวลาเอาของเล่นมาเนี่ยก็จะผมอยากขับเครื่องบินผมอยากขับเครื่องบินนี่โตขึ้นนะถ้าใครอยากขับเครื่องบินก็เรียนเลยเรียนนักบินเลยนะครับจะได้ขับเครื่องบินสมใจ อ้าวมีนักบินแล้ว มีอาชีพอะไรนักเรียนชายห้องคุณครูให้ไปเป็นนักบินส่วนนักเรียนหญิงไปเป็นอะไรคะ ไปเป็นอะไรดีอยู่บนเครื่องบินเหมือนกันนี่พนักงานต้อนรับบนเครื่องบิน หรือเรียก ว่าแอร์โฮสเตสคอยต้อนรับคอยบริการเราเดี๋ยวโตขึ้นนะคะนักเรียนลองไปขึ้นเครื่องบินนะแล้วนักเรียนจะเห็นพนักงานต้อนรับแต่งตัวสวยๆหรือใครอยากไปเป็นพนักงานต้อนรับเองก็ต้องตั้งใจเรียนนะคะต้องพูดภาษาอังกฤษเก่งๆต้องพูดได้หลายภาษานะคะ ต่อไปนี่เลยที่เรากำลังทดลองกันเลยทุกวันนี้คุณครูก็ปลูกฝังให้ลูกๆของคุณครูเนี่ยเป็นนักวิทยาศาสตร์น้อยตั้งแต่เด็กเลยนักวิทยาศาสตร์สำคัญยังไงนักเรียนนักวิทยาศาสตร์นะก็จะคอยคิดค้นคอยสังเกตสิ่งใหม่ๆให้โลกของเราสังเกตว่าเนี่ยจะทำยังไงนะ น้ำเนี่ยมันถึงจะลอยอยู่เหนือแก้วได้ทำไมน้ำมัน จมได้เอ๊ะทำไมของมันลอยมันจมทั้งที่มันก็ลักษณะเหมือนกันเราก็มาทดลองวิทยาศาสตร์เลยว่าเอ๊ะทำไมของเหมือนกันแต่อย่างเนี้ยลอยได้อย่างเนี้ยดันจมนี่เดี๋ยวเราก็จะรู้เราก็จะทดลองตอนนี้คุณครูก็เริ่มพาทดลองแล้วใช่ไหมคะเราจะเริ่มเป็นนักวิทยาศาสตร์กันตั้งแต่วันนี้เลย ต่อไป เป็นนักวิทยาศาสตร์แล้วนี่เลยอาชีพนี้เลยนะคะคุณครูคิดว่าคนมากเลยล่ะที่อยากจะไปนอกโลกเนี่ยอยากจะบินไปนอกโลกเลยไปบนดาวอังคารเป็นอาชีพที่น้อยคนที่จะได้ไปนะคะลูก ต้องเก่งจริงๆต้องมีความเก่งความกล้าแล้วก็ต้องได้รับเขาเรียกอะไรล่ะ ได้รับความไว้วางใจ จะต้องดูแลตัวเองเป็นอย่างดีนะคะจะต้องตั้งใจเรียนตั้งแต่เล็กเลยถ้าใครอยากไปดูดาวหรือดวงจันทร์นะอยากไปเป็นนักบินอวกาศเนี่ยนะคะก็ให้ตั้งใจเรียนตั้งแต่วันนี้เลยรับรองได้เป็นแน่ๆเลยนะคะ นั่นต่อไปอาชีพนี่เป็นอีกอาชีพหนึ่งที่คุณครู ชื่นชมมากเพราะว่าเป็นอาชีพที่เสียสละอีกเหมือนกันนั่นก็คืออาชีพนักดับเพลิงนักเรียนเคยสังเกตไหมคะว่า เราจะได้ยินเสียงรถว้าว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 อันนี้คือเกิดอะไรคะ เกิดไฟไหม้เกิดไฟไหม้ใช่ไหมคะนักเรียนแล้วนี่แหละฮีโร่ดับไฟของเรา พนักงานดับเพลิงเนี่ยแหละจะรีบไปเลยรีบขับรถไปเลยนี่เตรียมสายยางเตรียมอะไรพร้อมเลยแล้วไฟเนี่ยเราก็รู้ว่ามันอันตรายใช่ไหมคะแต่อาชีพนี้ก็ยอมเสี่ยงนะคะเพื่อที่จะดูแลรักษาความปลอดภัยช่วยเหลือผู้อื่นเห็นไหมคะทุกอาชีพมีประโยชน์หมดเลยอ่ะติ๊กตอกติ๊กตอก นี่อาชีพนี้นักเรียนอาจจะไม่ค่อยรู้จักแล้วแต่เมื่อก่อนนะคะอาชีพนี้นี่มีความสำคัญมากเลยสมัยคุณพ่อคุณแม่หรือคุณครูตอนเป็นเด็กๆเนี่ยเขาจะมีพนักงานส่งไปรษณีย์ตามบ้านเนี่ยเยอะมากแต่ตอนนี้ก็ยังมีอยู่นะคะก็ยังมีอยู่แต่อาจจะไม่เยอะเท่าเมื่อก่อนนะคะ อาชีพพนักงานส่งจดหมายนะคะหรือเรียกว่าบุรุษไปรษณีย์นะคะก็เป็นอาชีพที่น่าสนใจนะคะนักเรียนแล้วก็มีความสำคัญอีกอาชีพหนึ่ง อาชีพต่อไปนี้ อาชีพอะไรนะถือกระเป๋าข้างหนึ่ง คุยโทรศัพท์ข้างหนึ่ง ติ๊กตอกติ๊กตอกเคยเห็นไหมคะ อาชีพนี้เรียกว่าอาชีพนักธุรกิจนี่นักธุรกิจเลยนี่ขายบ้านขายรถนี่ทำงานโชว์รูมต่างๆหรือว่าติดต่อสื่อสารข้อมูลการค้าต่างๆลงทุนนักธุรกิจนะคะอันนี้เขาเรียกว่านักธุรกิจต้องติดต่อสื่อสารตลอดเวลาเลยนะคะมือนึงถือกระเป๋ากระเป๋านี่อะไรเอกสารการจดทะเบียนสินค้าเอกสารหรืออาจจะเป็นเงินก็ได้นะคะแล้วก็ต้องพูดคุยกับลูกค้าประจำเลยนะคะนี่นักธุรกิจใครอยากเป็นนักธุรกิจนะคะเป็นเจ้าของกิจการร้านค้าใหญ่โตก็ดีนะคะอาจจะมีบ้านจัดสรรก็ดีนะคะก็ขั้นแรกก็ต้องตั้งใจเรียนตั้งแต่อนุบาลเลยนะคะ มีนักธุรกิจแล้วต่อไปก็เป็นอีกอาชีพหนึ่งนะคะอาชีพอะไรคะ วิศวกรนี่แหละโรงเรียนของเรานักเรียนสร้างมาได้ยังไงแข็งแรงไม่ถล่มนี่ผู้อยู่เบื้องหลังเลยเป็นคนคิดค้นนี่อาคารจะต้องเป็นแบบนี้นะนี่อาคารของนักเรียนจะต้องเป็นแบบนี้นะเด็กอนุบาลนะจะต้องอยู่ห้องแบบนี้นะตรงนี้นะนี่เป็นคนคิดคนออกแบบคนวางแผนสร้างแบบอาคารสถานที่ หรือ ตึกสูงสูงใหญ่ๆนักเรียนเคยไปกรุงเทพไหมคะ จะมีตึกสูงๆใหญ่ๆ80ชั้น90ชั้นนี่เลยผู้คิดออกแบบเห็นไหมคะในมือมีแผนที่เลยแผนว่าจะวางตึกตรงไหนสร้างยังไงนี่เรียกว่าวิศวกรนะคะใครอยากเป็นวิศวกรบ้างเอ่ย อ่ะเรามาดูอาชีพต่อไปที่คุณครูนำมาให้ดูวันนี้ยังไม่หมดนะยังมีอีกอาชีพนักข่าว สังเกตไหมคะเรากลับบ้านเนี่ยคุณพ่อคุณแม่ต้องเปิดโทรทัศน์และก่อนที่การ์ตูนของเราจะมา หรือว่าละครของเราจะมาคุณพ่อคุณแม่จะได้ดูข่าวสารบ้านเมืองนี่แหละค่ะคนนำเสนอข่าวสารบ้านเมืองออกไปตามพื้นที่เอาตรงนั้นนะมีเรื่องอะไรกันนะคะ มีอุบัติเหตุมีเรื่องลักทรัพย์มีเรื่องทะเลาะวิวาทกันนี่นะคะนักข่าวเนี่ยก็จะไปดูไปสัมภาษณ์แล้วก็เอามาเสนอข่าวให้เราดูเหมือนตอนนี้เราได้รับข่าวสารเรื่องโควิดทางโทรทัศน์มากว่าเนี่ย ประเทศไทยเราเป็นโควิดกี่คนวันนี้เป็นกี่คนหายแล้วกี่คนนี่ค่ะก็มาจากนักข่าวเราเหมือนกันนักข่าวเราก็จะไปหาข้อมูลมาแล้วก็จะมาเผยแพร่ทางไหนเผยแพร่ทางโทรทัศน์เผยแพร่ทางโทรศัพท์ที่เราให้เห็นหรือว่าหนังสือพิมพ์ที่เราเห็นกันทุกวันนี้นะคะซึ่งเป็นอาชีพที่น่าสนใจอีกอาชีพหนึ่งเลยถ้าใครอยากเป็นนะเหมือนเดิมตั้งใจเรียนก่อนเลย อ่ะต่อไปอาชีพนี้ นี่เลยที่คุณครูเห็นประจำเลยคุณครูคิดว่า ลูกๆของคุณครูเนี่ยโตขึ้นนะต้องมีเป็นอาชีพนี้บ้างแหละ อาชีพอะไรคะ อาชีพนักร้องเพราะว่าเราเนี่ยร้องเพลงกันตั้งแต่เช้าเลยเห็นไหมคะเวลาที่เรามาเรียนหนังสือเนี่ยคุณครูก็จะพาร้องเพลงออกกำลังกายก่อนเลยแล้วคุณครูก็สังเกตเห็นว่าลูกๆของคุณครูนะเสียงเพราะทุกคนเลยนะคะอนาคตอาจจะได้เป็นนักร้องดังกันนะคะ แต่ก่อนที่จะไปเป็นนักร้องเราก็ต้องตั้งใจเรียนก่อนนะคะ ปึ๊บ ต่อไปเป็นอีกอาชีพหนึ่งที่มีความสำคัญมากนะคะนักเรียนสำคัญกับคนเรามากๆเลยนั่นก็คืออาชีพอะไรคะ
ชาวนาครับ
ชาวนาใช่เลยเพราะว่าทุกวันนี้อาหารหลักของเราคืออะไรคะ คือข้าวถ้าไม่มีชาวนาคอยปลูกข้าวเราก็ไม่มีข้าวกินนะคะต้องไปซื้อต่างประเทศนู่นแพงมากเลยแต่ทุกวันนี้โชคดีที่เรามีชาวนาปลูกข้าวให้เรากินทุกวันเลยนะคะเพราะฉะนั้นชาวนาเนี่ยเป็นอาชีพที่เสียสละมากๆนะคะและก็เป็นอาชีพที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งที่เราไม่ควรมองข้ามนะคะนั่นก็คืออาชีพชาวนา นะคะ อาชีพสุดท้ายวันนี้คุณครูจะนำเสนอ อาชีพอะไรคะ เชฟหรือว่าคนทำอาหารนะคะคนทำอาหารนี่เวลาเรามาโรงเรียนเนี่ยใครทำอาหารให้เรากินคะ เชฟหรือเราเรียกหรือแม่ครัวของเราเนี่ยแหละนะคะเราก็นี่เลยแม่ครัวเป็นแม่ครัวทำอาหารแต่เชฟเนี่ยจะอยู่ในโรงแรมนะคะแต่แม่ครัวของเราก็อร่อยฝีมือทำกับข้าวเหมือนเชฟเลยนะคะคุณพ่อคุณแม่ทำกับข้าวให้เรากินก็เชฟเหมือนกันนะคะแต่ถ้าใครอยากเป็นเชฟที่ทำงานในโรงแรมทำอาหารในโรงแรมเนี่ยเราก็ต้องทำยังไงคะ เราก็ต้องตั้งใจเรียนนะคะตั้งใจเรียนก่อนนะคะทุกอาชีพที่คุณครูกล่าวมาไม่ว่าเนี่ยจะเป็นอาชีพเชฟทำอาหารนะคะเป็นชาวนานะคะ เป็นนักร้องนะคะนักข่าว นะคะ วิศวกร นักธุรกิจนะคะบุรุษไปรษณีย์ นักดับเพลิง แล้วก็นักบินอวกาศนะคะ แล้วก็อะไรล่ะต่อไปนี่นักวิทยาศาสตร์ แอร์โฮสเตส นักบิน ทหาร ตำรวจ ผู้พิพากษา คุณครู พยาบาล และคุณหมอทุกอาชีพล้วนมีความสำคัญกับประเทศชาติและคุณครูก็อยากให้นักเรียนแต่ละคนเนี่ยตั้งใจเรียนเพื่อที่โตขึ้นคุณหนูหนูลูกๆของคุณครูจะได้ไปประกอบอาชีพที่คุณหนูหนูใฝ่ฝันตั้งแต่เด็กนะคะสำหรับวันนี้เราเจอกันแค่นี้นะคะไว้โอกาสหน้าเรามาพบกันใหม่บ๊ายบาย